เอาเลยนะ
และใครที่รอคนนี้เขาอยู่ ที่ไหน
ก็สวยนะคะ
สาธยายเลยค่ะ แป้งของแซฟ
ใช้จริงสวยจริง แป้งแซฟแต่แต่
ปกปิดมิดชิด เนียนกริบ อ่า เนียนกริบเลย
ไม่ต้องไปใช้แป้งแพงๆแป้ง
ลืมตาลืมตา
พันกว่าบาท สี่ร้อยห้าสิบ ใช้ได้นานด้วยนะคะ
ใหม่และก็บอยกระซีพงษ์นะครับเป็นเพลง ประมาณว่าเรามาระบายด้วยกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีคู่นะเมื่อกี้มีสาวเดินมาแนะนำขึ้นมาเพลงจากทีโบนนะครับน่าจะเป็นทีโบนเนาะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับจะอยู่ให้ฟ้าเรื่องใหม่ขอบคุณที่ร่วมสนุกด้วยกันเดินมาขอเพลงด้วยนะฮะอย่าลืมแนะนำเพลงกันได้นะครับผม
รุ่นนี้แล้วอ่ะ ไม่มีคำว่าปานีแล้วแต่งหน้า
ครับผมก็ในช่วงค่ำไปก่อนตอนนี้นะฮะขอจากพบกับอากองนะครับอาจารย์ให้พี่สาวเลยแล้วกันนะครับ
พอ
แค่นี้เอาอยู่ใช่ไหม